มีเจ็ดอะ
ต้องไถได้ระดับได้เฮ้ย ได้ตีไถเนี่ย บอกแล้วตังลุ่มมันเป่งอะ กิ๋นได้อะ
ต้องเดินแล้วนะ เดี๋ยวอย่าช้า ต้องเดิน
บ่เดิน บ่เดิน บ่เดิน
เฮ้ย บ่ต้องเดินลงมา อยู่สูงๆ ไว้ ขามันจะยอมแล้ว
ถอยมาละ
ยอมละ ยอมละ ยอมละ
ปลาเพี้ยครับ ปลาเพี้ย
เนี่ย นี่ตี้เฮาว่าแต่ว่า อย่างตี้ว่าดำๆ น่ะ ตี้เป๋นหมาเนี่ย เออ ฮับน้องได้สวยงามนะเนาะ
ใส่ละ ใส่ละ น้อยเดียว น้อยเดียว
ตัวนี้มันตัดได้กดเนี่ย
<laughs> อันนี้ก่อนเนาะ
ก่อนอ่ะ ใจเย็น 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 ต้องตื่นเต้น
มาแล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้วครับ เอ้า เรียบร้อยครับผม
ตัวใหญ่ไง
เอ้ย
ขายของแต๊มึง
แตกแล้ว ทีมงานแตกแล้ว ห้า หก เจ็ด
หก ป๋าเดือดมาหิ้วกับป๋า
น่าจะมีเจ็ด
เออ ตัวใหญ่เงา
ถึงวันใหญ่ขนาดนี้
โอ้
หาน้องบ่าวเถอะ
ปลาไหนล่ะ ดูดิ
ลืมหมดปอก
อื้อหือ
ของหอมซ้ำนะ
เอาถังมาเทียบกับ
ปวดแขน ปวดเอ็น
ปลาเพ่ ปลาเพ่
เอาถังเทียบ ยกถังมาเทียบกันมั้ย
ได้ มาได้ ปลาจะสดออก
อุ้ย เอาถังนั้นมาเทียบกับแม่เทียบแบบ โอ้ย ปวดหัวแตะเลย
หาจะคว่ำนะ แง่ เอามาตั้งเป็นหูขี้นะ
โอ้โห
ตัวหามยัง